มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก จากหอพัก Harvard สู่ Facebook ที่เปลี่ยนโลก ในโลกที่ทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองที่อยากแบ่งปัน มีชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าการเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน คือพลังที่จะเปลี่ยนโลกได้จริง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ชายผู้เริ่มต้นจากหอพักเล็กๆ ที่ Harvard ด้วยโค้ดไม่กี่บรรทัด และความฝันที่ใหญ่กว่าใคร เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่คือเรื่องของความเชื่อ ความกล้า และความไม่ยอมแพ้ วัยเด็กของอัจฉริยะในบ้านหลังเล็ก มาร์คเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่รัฐนิวยอร์ก พ่อของเขาเป็นหมอฟัน ส่วนแม่เป็นจิตแพทย์ ครอบครัวเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรัก และสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ทำได้ดีที่สุดคือ ไม่เคยดับไฟแห่งความอยากรู้ของลูกชาย เด็กชายมาร์คใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่กับคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ยังไม่เข้าเรียนมัธยม เขาเริ่มเขียนโปรแกรมได้เอง พ่อของเขาซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องแรกให้และบอกว่า ลูกอยากทำอะไรก็ลองทำดู วันนั้นเขาไม่ได้รู้เลยว่า การอนุญาตให้ลองนั่นแหละ คือจุดเริ่มของการเปลี่ยนโลก ความหลงใหลที่กลายเป็นพรสวรรค์ ขณะที่เพื่อนๆยังเล่นเกม มาร์กกลับเขียนเกมของตัวเอง เขาไม่เคยหยุดทดลอง ไม่เคยหยุดสร้าง เมื่ออายุเพียง สิบสอง ปี เขาสร้างโปรแกรมชื่อว่า Sucknet เพื่อเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ในบ้านกับคลินิกของพ่อ เป็นเหมือน Messenger ยุคก่อนที่ยังไม่มีใครคิดถึง ความสนุกของเขาไม่ใช่แค่การเขียนโค้ด แต่คือการเห็นผู้คนสื่อสารกันง่ายขึ้น และนั่นคือเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ของสิ่งที่ภายหลังจะชื่อว่า Facebook เส้นทางสู่ Harvard มาร์คเข้าสู่ Harvard ด้วยพรสวรรค์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เขาไม่ใช่เด็กเนิร์ดธรรมดา แต่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และไม่กลัวที่คิดต่าง ที่นั่นเขาเริ่มสร้างโปรเจกต์เล็กๆ หลายอย่าง ในนั้นคือ FaceMatch เว็บไซต์ที่เปรียบเทียบรูปศึกษาว่า ใครน่าสนใจกว่ากัน แม้มันจะสร้างเสียงฮือฮาและปัญหาใหญ่ในเวลาต่อมา แต่มันทำให้เห็นว่า มาร์คมองเห็นพลังของเครือข่ายมนุษย์ ก่อนที่โลกจะรู้จักคำว่าโซเชียลมีเดีย หอพักเล็กๆ ที่เปลี่ยนโลก ปี สองพันสี่ ในห้องเล็กๆ ของ Harvard มาร์คและเพื่อนๆ เริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่า The Facebook ในเวลาเพียงไม่กี่วัน นักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยก็แห่กันสมัครใช้ มันกลายเป็นไวรัล โดยที่มาร์คแทบไม่รู้ตัว สิ่งที่เริ่มจากความสนุกกลับกลายเป็นการปฏิวัติการสื่อสารของมนุษยชาติ การต่อสู้ระหว่างความฝันกับความจริง แต่ทุกความฝันมักมีราคาของมัน เมื่อ Facebook เติบโตอย่างรวดเร็ว ปัญหาทางกฎหมายก็เข้ามา กลุ่มนักศึกษาที่ชื่อว่า Winklevoss Twins ฟ้องว่ามาร์คขโมยแนวคิดของพวกเขา ศาลตัดสินให้ชำระเงินชดเชย แต่สิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เขาหยุด มาร์คกล่าวเพียงว่า ถ้าคุณอยากสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ อย่าเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่คุณไม่ได้สร้างขึ้นเอง จุดพลิกชีวิตจากนักศึกษาสู่ ซี อี โอ มาร์คตัดสินใจลาออกจาก Harvard เพื่อทุ่มเทให้กับ Facebook เต็มเวลา มันคือการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่เขาเลือกเชื่อในอนาคตมากกว่าความปลอดภัย ในไม่ช้า Facebook กลายเป็นบริษัทระดับโลก มีผู้ใช้มากกว่า หนึ่ง ล้านคน และกลายเป็นพื้นที่ที่ผู้คนได้แชร์ชีวิตของตนเอง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และแรงกดดันที่หนักหน่วง เมื่อคุณยืนอยู่บนยอดเขา แรงลมก็จะแรงขึ้นเสมอ Facebook ต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์มากมาย ทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัว การเมือง และข้อมูลปลอม แต่มาร์กกลับไม่หนีปัญหา เขาเลือกเรียนรู้และปรับตัว เขากล่าวว่า เราสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อเชื่อมโลกเข้าด้วยกัน และเราจะไม่หยุดจนกว่าทุกคนจะเข้าถึงเสียงของตัวเอง ภารกิจเพื่อโลก มาร์คและภรรยา พริสซิลล่าชาน ก่อตั้งชานซักเคอร์เบิร์ก Initiative มูลนิธิเพื่อการศึกษาและสุขภาพทั่วโลก พวกเขาประกาศบริจาคหุ้นมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างอนาคตที่ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือจำนวนชีวิตที่คุณได้เปลี่ยนแปลง ข้อคิดจากชายผู้สร้างโลกออนไลน์ ชีวิตของมาร์คสอนเราว่า คุณไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่ม เพราะความยิ่งใหญ่เริ่มจากห้องเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความฝัน ถ้าคุณไม่ลองสร้างสิ่งใหม่ๆ คุณก็จะไม่มีวันรู้เลยว่า โลกนี้จะเปลี่ยนไปได้แค่ไหน อย่ากลัวที่จะคิดต่าง เพราะบางครั้งความแตกต่างหนึ่งเดียว อาจกลายเป็นแรงผลักที่เปลี่ยนทั้งโลกได้จริง ๆ ทุกวันนี้ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่ใช่แค่ ซี อี โอ ของบริษัทเทคโนโลยี แต่คือสัญลักษณ์ของยุคแห่งการเชื่อมโยง เขาแสดงให้เห็นว่าคนธรรมดาคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนโลกได้ ถ้ามีความกล้าและความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ หากคุณชอบเรื่องราวแรงบันดาลใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องความสำเร็จของคนรวย เพื่อรับฟังเรื่องจริงของผู้คนที่เปลี่ยนโลกด้วยสองมือของพวกเขา เพราะวันหนึ่ง เรื่องต่อไปอาจเป็นของคุณก็ได้